ก่อนอื่นผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับว่ามีคนมาตามหานะครับทนายสายยานะครับที่มีการไป รับปากในการใช้ ร้อยทับสองนะครับซึ่งก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างการตามตัวของ นะครับอดีตนักโทษนะครับที่ถูกหลอกลวงเรื่องเงินร้อยทับสองในการ นะครับว่าจะสามารถวิ่งเต้นนะครับใช้พรบยาเสพติดร้อยทับสองเนี่ยให้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้รับโทษน้อยลงนะครับก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับว่า นะไปไหนมาไหนก็พยายาม ดูบ้างนะครับออกจากบ้านอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ใช่ไปนั่งจิบนะครับน้ำชาอะไร โชว์หล่อนะครับต้องบอกเลยว่า มีคนกำลังตามหานะครับเตือนด้วยความหวังดีนะด้วยความรักและเป็นห่วงใยนะครับ อ๋อคดีน้องชมพู่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับมันไม่มีหลักฐานปลอมนะครับนะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า คดีน้องจีน่าเนี่ยนะครับสาเหตุจริงๆเนี่ย ก็มาเลียนแบบคดีน้องชมพู่เพราะว่าอะไรไหมเพราะมีตัวอย่างที่เอาพูดง่ายมีตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับว่า คนที่นะ กระทำกับคดีน้องชมพู่เนี่ยได้รับเงินบริจาคจากแฟนคลับมากมายคดีน้องจีน่าก็เลยเลียนแบบนะครับเอาน้องจีน่าไปซ่อนนะเพื่อหวังที่จะเลียนแบบคดีชมพู่เพื่อหวังจะได้เงินบริจาคจากแฟนคลับหรือจากอะไรต่างๆนะครับต่างๆเหล่านี้มันเป็นขบวนการที่ทางกองปราบปรามกำลังลงไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับอันนี้ก็ แจ้งให้ทราบนะครับว่า ตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เด็กไม่ได้หลงป่านะครับแต่มันมีการลักพาตัวไปผมได้มีโอกาสคุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านประจวบนะครับว่า นะครับ ไปสอบได้เลยครับเรื่องนี้มันเป็นการลักพาตัวไม่ใช่เป็นเรื่องของการหลงป่า ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นการหลงป่าได้ไงเพราะว่าถ้าถ้าตกไปในป่าตรงนั้นจะต้องค้างอยู่บนต้นไม้เด็กมันจะต้องร้องให้พ่อแม่มาช่วยนะครับห่างจากบ้านไม่กี่เมตรเอง ดังนั้นเรื่องแบบนี้ มันไม่ใช่จะเลียนแบบกันง่ายๆในการฆ่าคนนะครับทุกมิติในการ ในการทำรูปแบบนะครับแผนประทุษร้ายเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีทางที่จะซ้ำกันหรอกนะดังนั้นของแบบนี้เลียนแบบกันไม่ได้นะครับ นะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับว่า หลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเรานะ พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ติดต่อเราเข้ามามากมายแต่คดียาเสพติดผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราไม่สามารถช่วยได้นะครับเพราะว่า ถ้าจะเอาคดียาเสพติดต้องไปติดต่อนะครับ ทนายสายยาครับเพราะว่าเขาจะเชี่ยวชาญนะครับแต่เราไม่สามารถทำได้นะครับ อ๋อผมไม่มี Facebook นะครับต้องเรียนหลายหลังผมเรียนหลายรอบนะครับว่า ชมรมนิติกรรมนะครับเราไม่มี Facebook นะครับ นะเราบอกเลยว่า ผมมีหนังสือมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงให้ดูแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ผมมาลงให้ดูคือเราเนี่ยดำเนินคดีที่ปอทไปแล้วแปดเฟสนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างผู้บังคับการปอทเนี่ยได้ทำหนังสือถึงกระทรวง ดี เอส นะครับขอให้ปิดเฟซไอปิด Facebook แปดเฟซที่มีการปลอมนะครับชมรมนิติกรรมนะครับให้หมดนะครับแต่บางส่วนเนี่ยผมก็มีการ capture ไว้ที่จะไป ต่อสู้คดีในศาลที่มีคนนะครับมาฟ้องผมนะบางเรื่องเราก็ต้องเอาไปใช้เพราะว่าอันนี้ทางกระทรวงทางกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีหรือปอทเนี่ยเขาได้ทำข้อมูลให้ผมเสร็จแล้วว่าใครเป็นคนที่นะครับปลอมเฟซผมบ้างอะไรบ้างมันมีหมดแล้วนะครับขอเวลานิดนึงที่จะมาชี้แจงแต่ยืนยันว่าเราไม่มีเฟซแล้วนะครับ เรื่องราว ที่พี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับที่รับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ถูกนายพลนะครับ คนดังนะครับพาไปเป็นคนรับใช้เยี่ยงทาสนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรายที่สองนะครับที่เราจะมานะครับรับเรื่องราว ร้องขอความเป็นธรรมจากตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ ถูกนะครับทำร้ายร่างกายตบตีนะครับแล้วก็นำไปเป็นคนรับใช้เยี่ยงทาสนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับโลกยุคศิวิไลโลกสังคมออนไลน์นะครับเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะครับเราไม่นึกว่าจะมีตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับต้องถูกนะครับ นายตำรวจระดับสูงนะครับซึ่งเป็นนายพลเนี่ยนะครับเอา พี่น้องข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับ มาทำงานรับใช้ส่วนตัวนะครับที่เซฟเฮาส์หรือที่บ้านเนี่ยนะครับนะแล้วก็มารับใช้ นะครับแบบเยี่ยงทาสนะครับซึ่ง ก็ต้อง พูดถึง นะครับความรู้สึกของ ตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ถูก เลือกไปเป็นคนรับใช้นะครับที่บ้านนายพลดังกล่าวเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายนะครับมีการถูกทำร้ายร่างกายนะครับวันนี้ผมนะจะพูดกับน้องเป็นคนที่สองนะครับที่ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนเช่นเดียวกันกับน้องคนแรกนะครับที่เมื่อวานนี้ได้มาเล่านะครับ สู่กันฟังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วก็แฟนคลับนะครับแล้วก็พี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนับ สองแสน กว่านายนะครับซึ่ง YouTube ก็ขอให้ช่วยกันนะครับเผยแพร่กระจายไปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไปนะครับให้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับว่า สังคม ยกตำรวจนะครับที่มีการเอาตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับไป เป็นคนรับใช้นะครับที่เซฟเฮาส์ส่วนตัวที่บ้านส่วนตัวและมีการทำร้ายร่างกายเยี่ยงทาสนะครับซึ่ง นะครับวันนี้เราจะปล่อยให้ตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ได้รับความทุกข์ทรมานมานานนับปีเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ ทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่งผมเรียนนะครับว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยวันนี้ ก็จะมีเรื่องของการขยายผลนะครับของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการนะครับเรียกรับสินบนนะครับการลดชั้นเพิ่ม เพิ่มชั้นนะครับในการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับถึงกระบวนการเหล่านี้นะครับในแบบข้อมูลเชิงลึกแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดใจคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์นะครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับที่เป็นแฟนคลับนะครับเกี่ยวกับ <coughs> คดีต่างๆนะครับ เจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรเขาเรียกอะไรกรมทรัพยากรนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ปตสนะครับเข้าไปจับ คนที่มีเขาเรียกว่ามีนกนะครับที่เป็น สัตว์ สัตว์ที่อยู่ ในความดูแลของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ปตสเนี่ยที่เป็นสัตว์สงวนนะครับซึ่งมีอัตราโทษเนี่ยเกินสามปีนะครับ นะแล้วก็มีโทษปรับ ปรากฏว่าเหตุเกินเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกันยายนนะครับมีการจับกุมผู้ต้องหาสามรายในพื้นที่ของสภ.สภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรี นะครับสองรายแล้วก็จับที่สภ.หัวหินหนึ่งรายนะครับ ก็ปรากฏตาม ที่มีคลิปไปนะครับว่า มี เจ้าหน้าที่นะครับทำการจับกุม น้องของ นะครับน้องก็คือน้องเมีย ของเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ เจ้าที่ฝ่ายปกครองของหัวหินนะครับมาที่ทำการของกรมอุทยานนะครับแล้วก็ มีการขอให้มีการปล่อยตัวนะครับน้องเมียของ ปลัดนะครับ ของสภ.หัวหินนะในพื้นที่สภ.หัวหินก็คือปลัดอำเภอเมืองแหละของสภ.หัวหินนี่แหละนะ ให้มีการปล่อยตัวแต่เจ้าที่กรมอุทยานไม่สามารถปล่อยได้เนื่องจากว่ามีการบูรณาการกันหลายหน่วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ ในเวลากลางคืน เจ้าที่ก็พาไปทำบันทึกจับกุมที่ในเขตพื้นที่ของชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับจับที่หัวหินนะครับ ปรากฏว่า อยู่ระหว่างการบันทึกจับกุมนะครับ ตัวเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองศูนย์ของชะอำนะครับสองนายแล้วก็มีนะครับเอาพูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าหน้าที่บิ๊กระดับบิ๊กอ่ะ ในกระบวนการยุติธรรมอ่ะนะครับก็รวมแล้วเป็นสี่คน นะครับเข้าไปด่าทอเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ของอ่าที่มีการจับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าสงวนนี่แหละครับนะซึ่งวันนี้ช่องวันก็ออกเดี๋ยวช่องอมรินทร์ทีวีก็สัมภาษณ์ออกไปแล้วก็คงไปออกนะครับพี่น้องประชาชนก็ไปดูคลิปวิดีโอเอาแล้วกัน ก็มีการด่าทอเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ อ้างว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเอาคืน สุดท้ายเนี่ยทำไงรู้ไหมครับ พาน้อง น้องเมียตัวเองนะครับหลบหนี <laughs> หลบหนีไปจากที่ที่จับกุมนะครับโดยอ้างว่าจะพาไปส่งโรงพักสภ.หัวหินแล้วก็สุดท้ายไม่มีการเอาตัวไปนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เอาไปมอบตัว นะผมก็ฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับประจวบคีรีขันธ์นะ คุณปล่อยให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคุณเนี่ยนะครับ มานะครับ ขัดขวางการจับกุมของเจ้าพนักงานที่ดูแลเรื่องสัตว์สงวนสัตว์ป่าสงวนได้ไงมีทั้งเจ้าหน้าที่ปตสด้วยของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ผมได้เรียนผู้การจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งท่านก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับวันที่สิบและขณะนี้เนี่ยก็ได้รับปากแล้วว่าจะไปขอหมายจับนะครับผู้ต้องหาที่เป็นน้องเมียของปลัดนะครับ นะบอกไว้ล่วงหน้าเลยครับพรุ่งนี้ก็จะไปขอหมายจับนะครับน้องเมียปลัดที่หลบหนีไปนะครับนะในข้อหาเนี่ยหลบหนีนะครับเรื่องที่มีการเอาตัวไปในการ เอานกมาครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับซึ่งเป็นสัตว์สงวนนะครับ แล้วก็มีการ จะมีการดำเนินคดีด้วยนะครับผมฝากเลยนะครับว่า ไม่ใช่เป็นคุณเป็นข้าราชการแล้วคุณจะมาเบ่ง เบ่งกล้ามโตนะครับผมบอกให้เลยว่าถ้าเรื่องมาถึงผมนะครับใหญ่แค่ไหนก็ล้มดังบอกแค่นั้นเลยต่อให้คุณเป็นปลัดต่อให้คุณเป็นบิ๊กข้าราชการระดับสูงของกระบวนกระบวนการยุติธรรม มันก็ไม่ต้องสนใจเพราะผมบอกทาง นะครับผอ.นะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแล้วว่า ขอให้ท่าน นะครับยืนหยัดในความถูกต้องขอให้เป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินนะครับเป็นที่ปก เป็นที่เป็นเกราะคุ้มกันลูกน้องของท่าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ปตสทุกนายที่ร่วมบูรณาการในการจับกุมอย่าไปเกรงกลัวอิทธิพลใดทั้งสิ้นนะครับผมพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างนะครับกับ กับอ่า ข้าการที่ดีๆเหล่านี้นะครับและพร้อมที่จะเดินไปชน ชนกับปลัดด้วยนะครับผมอยากจะดูเหมือนกันว่าถ้าปลัดโดนหนึ่งห้าเจ็ดไปนะและตัวบิ๊กข้าราชการเนี่ยในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยโดนหนึ่งห้าเจ็ดไปเนี่ยผมอยากจะถามเหมือนกันว่า เจ้านายคุณจะปกป้องไหมนะครับเรื่องนี้ จะมีการปกป้องไหม